กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียในความคิดเห็นของฉัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไปที่นั่นอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้งแล้ว นั่นคือหนึ่งในความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังได้ชมความน่าตื่นตาตื่นใจของฤดูกาล Rooftop Bar เปิดใหม่ใจกลางกรุง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติกันมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาว่าด้วยเรื่อง Rooftop Bar นะครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับสำหรับ Rooftop Bar นะครับ ซึ่งมีมากมายตั้งแต่ระดับราคาเข้าถึงได้ไปจนถึง Super Luxury นะครับ น้อยใหญ่รวมกันไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อย แห่งนะครับ ซึ่งมีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากกว่าแต่ในอดีตนะครับ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ ประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกนะครับ ก็มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น มีบาร์ มีคลับ มี rooftop ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาราวกับดอกเห็ดเลยครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ rooftop ที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพที่สุดเนี่ยก็จะคุ้นหูกันแค่ สอง ชื่อนั้นก็คือ Vertigo Moon Bar ที่โรงแรม Banyan Tree นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นโด่งดังใน Hangover สอง นั่นก็คือ Sirocco นะครับ ที่อยู่โรงแรม เลอบัว Estate Tower นั่นเองนะครับ มาในวันนี้นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่แอดมินชอบไปดูเขาอัปเดตกรุงเทพนะครับ ก็คือคุณเจริญจากช่อง Global Travel Mate นะครับ ก็ได้พาผู้ติดตามหลักแสนของเขานี่นะครับชาวต่างชาติเนี่ยไปเปิดประสบการณ์ที่ Rooftop Bar ที่เปิดไม่นานนะครับ ที่ชื่อว่าฤดูกาลนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ เอย่า Rooftop ที่ตึก Empire Tower แยกสาทรนะครับ ใกล้ๆกับ บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับ ที่ซึ่งเปิดไปเมื่อตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็บรรยากาศก็น่าดูน่าชมมากเลยครับ อาหารก็ ราคาตามตามหน้าตานะครับ ก็คือราคาค่อนข้างสูงว่ากันตามตรงนะครับ แต่สิ่งที่ต่างชาติตื่นเต้นมากที่สุดก็คือวิวมุมสูงใหม่ๆของกรุงเทพนั่นเองนะครับ ก็หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นว่ามากรุงเทพต้องมีที่ไปเช็คอินอีกแล้ว ที่เช็คอินเยอะมากเลยนะครับ คือเก็บไม่หมดนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นอื่นเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์เชิงบวกต่อประเทศไทยแบบนี้โดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ จิ้มไปที่ product อย่างใต้คลิป จากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับ เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้เลย แต่หากอยากดูแลสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟู่คุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับสามหลอดเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รับประทานได้ถึง สอง เดือน คุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพนะครับ ขายของได้แอดมินก็มีกำลังใจสอหาคอนเทนต์มาแชร์กันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มีที่เที่ยวใหม่ๆในกรุงเทพให้ชมเสมอ เป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมไม่น่าเบื่อเลย ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพมี rooftop bar ดีๆเยอะมาก สุดยอดไปเลย ท่านต่อมาบอกว่าแค่อยากบอกว่าขอบคุณมากที่พาเรามาชมตึกระฟ้าสวยๆจากบนดาดฟ้า มันยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อมาบอกว่า ราคาที่นี่ดูถูกกว่าเมื่อเทียบกับ rooftop bar ของโรงแรมเลอบัวเลย ฉันคงต้องลองแวะไปที่นี่สักหน่อยละ เลอบัวก็คือซีล็อกโคนเองนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเยี่ยมมากเลย ฉันจะกลับไปกรุงเทพในวันที่ ห้า สิงหานี้ และนี่อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของฉัน ท่านต่อมาบอกว่าวิวจาก rooftop bar ที่นี่สวยงามมากเลย ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ท่านต่อมาบอกว่าขอบคุณสำหรับการแบ่งปันอันแสนวิเศษนี้ วิวทิวทัศน์ช่างสวยงามตระการตา ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยสุดยอดมาก วิวก็สุดยอดเช่นกัน ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบดูกรุงเทพ มันเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียในความคิดของฉัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไปที่นั่นอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง วิดีโอของคุณยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อน ทำได้ดีเหมือนเช่นเคย ท่านต่อมาบอกว่าย่านนี้ดีและน่าอยู่มาก ฉันพักที่นั่นในฤดูหนาวที่เออร์บานาสาทร ท่านต่อมาบอกว่า ฉันชอบคอนเทนต์แนวนี้มาก ทั้งเรื่องทำเลอสังหาริมทรัพย์ ประสบการณ์การทานอาหารดีๆ และเพื่อนดีๆ ที่มาแบ่งปันกับเรา เยี่ยมมาก ขอบคุณที่แนะนำสถานที่เหล่านี้ให้พวกเราดู ท่านต่อมาบอกว่า ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันจะเพิ่มสิ่งนี้ลงไปใน wish list นะครับว่า list ที่แบบว่าปรารถนาจะต้องไปนะครับ list rooftop bar ในกรุงเทพสำหรับการมาเยือนครั้งต่อไป คิดถึงกรุงเทพจัง ท่านต่อมาบอกว่ามันน่าทึ่งมากที่ได้เห็น เมืองนี้พัฒนาไปมากขนาดนี้ ท่านต่อมาบอกว่าสุดยอดจริงๆเจริญ rooftop bar สุดยอดมาก อาหารก็ดูน่าอร่อย แถมมีผู้หญิงน่ารักน่ารักมาด้วยคือแฟนของเขาเองนะครับ ฉันจะเพิ่มสิ่งนี้ไว้ใน list สำหรับการมาเที่ยวเมืองสวยๆของฉันในปลายเดือนนี้ ท่านต่อมาบอกว่า คุณทำให้ผมสนใจ rooftop bar แห่งนี้มาก ผมจะต้องแวะไปอย่างแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว วิวสวยงามมากเลย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันจะลองไปที่นี่ในเดือนตุลาคมที่จะถึง ท่านต่อมาบอกว่า ผมเห็นตึก Empire จากมหานครทาวเวอร์ เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว แล้วคิดในใจว่ามันน่าสนใจและน่าลองไปเที่ยวมาก ครั้งหน้าจะลองไปดูแน่นอน ขอบคุณสำหรับข้อมูลจะได้รู้ว่าจะต้องไปเจออะไรบ้าง ท่านต่อมาบอกว่าฉันเคยไปเที่ยวกรุงเทพเมื่อสามปีก่อน และพักอยู่แถวช่องนนทรี วิวจากตึกนี้สวยงามมาก วิดีโอของคุณเป็นการแนะนำเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี ฉันเคยดูวิดีโอของคุณก่อนจะมากรุงเทพค่ะ ท่านต่อมาบอกว่าขอบคุณสำหรับ vlog นี้ มันดูอลังการมากในช่วงพลบค่ำและมีแสงแบบ twilight นะครับ เป็นสีแบบว่าสีสีแบบว่าฟ้าพระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับ หวังว่าจะได้ไปที่นั่นในอนาคตอันไกล รักประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่ามันดูยอดเยี่ยมมากเลย และฉันคิดว่าฉันจะไปยังสถานที่แห่งนี้ในเดือนนี้ ท่านต่อมาบอกว่าอยากเล่นเจงก้าที่ตึกมหานครค่ะ เจงก้าก็คือ เป็นไม้วางเรียงๆกันนะครับ ก็ถอดออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับว่าแล้วใครทำร่วงคนนั้นก็แพ้ไปนะครับ คงจะเห็นตึกมหานครกับเจงก้ามีลักษณะคล้ายๆกันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพิกเซลพิกเซลนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าสถานที่สวยงามน่าพักผ่อนยามเย็นในกรุงเทพ ท่านต่อมาบอกว่าฉันไปเที่ยวกรุงเทพเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันพลาดไปด้วยเวลาที่จำกัด มันถึงเวลาที่ต้องวางแผนเที่ยวที่นั่นอีกครั้งแล้ว คุณมีวิดีโอที่ยอดเยี่ยมเช่นเคย ขอบคุณสำหรับการอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับกรุงเทพตลอดเลย ท่านต่อมาบอกว่าปีหน้าฉันจะไปเที่ยวกรุงเทพในช่วงเวลานี้ ความจริงเคยไปที่นั่นหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่เคยไปช่วงหน้าฝนเลย rooftop bar ส่วนใหญ่จัดการยังไงกับเวลาฝนตก มีหลังคาเปิดปิดหรือว่ามีพื้นที่ในร่มรองรับตลอดหรือไม่ อยากรู้เรื่องนี้มากๆเลย ท่านต่อมาบอกว่า I love you Bangkok นะครับ ฉันรักเธอกรุงเทพ ท่านต่อมาบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่เจ๋งมาก จัดวางได้อย่างสวยงาม อาหารก็น่าทาน ท่านต่อมาบอกว่าฉันตั้งตารอวิดีโอของคุณมากๆเลย ความยาวมัน perfect เสมอ บอกเลยว่าคุณเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจหลักของครอบครัวฉัน และฉันตัดสินใจย้ายมากรุงเทพ ขอให้คุณโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับคุณเจริญเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์มี inspire ในการดลจิตดลใจให้คนอยากย้ายมาอยู่กรุงเทพหลายคนนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมวิวจากสกายบาร์มันน่าทึ่งมาก และที่น่าแปลกคือมีสกายบาร์หลายแห่งในกรุงเทพ ซึ่งแต่ละแห่งก็สวยงามน่าทึ่งทั้งนั้น ฉันชอบที่สุดคือซีล็อกโคที่เลอบัวสเตททาวเวอร์ ทำให้ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมกรุงเทพถึงเป็นเมืองที่น่าหลงใหลที่สุดในโลกสำหรับฉัน คุณถ่ายภาพโดรนพวกนี้ด้วยโดรนของคุณเองหรือเปล่า ถ้าใช่ขอแสดงความยินดี มันดูเป็นมืออาชีพมาก ท่านต่อมาบอกว่าผมจะไปที่นั่นในปลายเดือนกันยายนนี้ รอไม่ไหวที่จะได้ดูชม พวกเขาโอเคไหม ถ้าจะให้คนบินโดรนจากบาร์หรือร้านอาหาร คุณมี connection หรือไม่ ในนาทีที่ สามจุด สี่สี่ ที่บาร์ชั้น ห้าสิบเจ็ด คุณเป็นคนปล่อยโดรนจากที่นั่นด้วยตัวเองหรือไม่ ท่านนี้สนใจจะมาเก็บภาพโดรนนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าอาหารดูน่าอร่อยแต่ต้องรับประทานพอประมาณ เพราะต้องดูแลหุ่นสู้ต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ท่านต่อมาบอกว่าฉันจะพาคู่หมั้นมาที่นี่ เพื่อค่ำคืนอันแสนพิเศษ และจะขอเธอแต่งงานที่นี่ ท่านต่อมาสุดท้ายบอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมเช่นเคย ผมสามารถมองเห็นสเตททาวเวอร์อยู่ไกลๆ ตรงที่โรงแรมเลอบัวอยู่เลย นั่นเป็นดาดฟ้าครั้งแรกที่ผมไปกรุงเทพในปี สองพันแปด ดูเหมือนว่าความสูงจะพอๆกัน ที่นั่นเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Hangover สอง ผมกลับจากประเทศไทยประมาณหนึ่งเดือนแล้ว และเข้าพักที่เซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าวนะครับ สองสามคืนที่นั่นมีบาร์บนชั้นดาดฟ้าสวยๆด้วย แต่คงไม่สวยเท่าที่นี่ ขอบคุณมาก
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อ Rooftop เปิดใหม่ไม่นานของเมืองไทยนะครับฤดูกาล at Empire Tower ครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่ดีต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำงานหนักมาทั้งวันต้องดูแลร่างกายนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิตามินเม็ดฟู Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับซึ่งแอดมินก็บริโภคประจำอยู่สามแบบนะครับก็คือที่เป็นวิตามินซีล้วนแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็มีตัวธาตุเหล็กบวกวิตามินซีนะครับธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงเลือดในการป้องกันภาวะโลหิตจางป้องกันภาวะอ่อนแออ่อนแรงของร่างกายแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะครับ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง ช่วยเรื่อง ระบบสมองและประสาทนะครับป้องกันการขี้หลงขี้ลืมนะครับแอดมินทำงานจำความจำเยอะนะครับแล้วยังมาทำงานทางด้านสื่อต้องจำบทจำสคริปต์นะครับจะขี้หลงขี้ลืมไม่ได้นะครับวันนี้ แต่วันนี้อยากจะเติม วิตามินซีนะครับวิตามินซีช่วยเรื่องการ เสริมสร้างการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายและป้องกันซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะครับอีกทั้งยังมีส่วนในการต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีส่วนสำคัญโดยตรงต่อผิวพรรณของพวกเราด้วยนะครับ ราคาหนึ่งหลอดอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาทนะครับสามหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งหมดหกสิบแท็บเล็ตสามารถรับทานได้สองเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสุขภาพของเราถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเพื่อนๆที่มั่นใจว่าทานอาหารและผักผลไม้ที่มีวิตามินครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆทำอย่างนั้นได้แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าแอดมินเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่มีเวลาทานผักผลไม้หรือทานแต่ปริมาณมันไม่ถึงนะครับร่างกายของเราจะขาดวิตามินใดวิตามินหนึ่งไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมนะครับเพราะว่า ร่างกายขาดวิตามินนะครับอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะทำงานได้ไม่เป็นปกตินะครับแอดมินก็จะทาน Mivolis คู่กับวิตามินและแร่ธาตุรวมเซนทรัม เอ ทู Zinc นะครับเพราะว่าร่างกายของเราไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก บี สิบสอง หรือว่า ซี ต้องการทุกวิตามินและแร่ธาตุเลยนะครับหนึ่งขวดสองร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่จัดโปรสามสิบเม็ดรับประทานได้หนึ่งเดือนนะครับแอดมินก็จะทานเป็นประจำ ร่วมด้วยช่วยกันกับ Product of Thailand และ Product of Germany นะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยและสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ ที่สำคัญไปช่วยร่างกายของเรานะครับช่วยเซลล์ช่วยอวัยวะต่างๆให้ทำงานได้ปกติครับ ราคาไม่แพงเข้าถึงได้ ประหนึ่งว่ากินไวน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดไวน์เปลี่ยนมาเป็นวิตามินนะครับแล้วก็จินตนาการว่าเป็นไวน์นะครับไวน์ผลไม้ อ่าเสร็จสิ้นภารกิจทำงานทั้งวันเก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับหลังหกโมงเย็นมาทำคอนเทนต์นะครับปิดวันด้วยการตอบแทนร่างกายด้วยวิตามินเม็ดฟู Mivolis และเซนทรัม เอ ทู Zinc นะครับ ตัวเซนทรัม เอ ทู Zinc ธรรมดานี่สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่าห้าสิบนะครับแต่สำหรับบุคคลที่อายุห้าสิบขึ้นไปต้องเป็นตัวเซนทรัมซิลเวอร์ห้าสิบพัทนะครับเพราะว่าก็จะมีการสัดส่วนคำนวณวิตามินตาม ตามช่วงอายุที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ